สวัสดีครับ มิตรรัก แฟนช่องทาง YouTube ทุกๆท่านทุกๆกลุ่ม พบกับฉันอีกเช่นเคยกับบุคคลยุค 80 บุญโชค มานะศิริ ใน คลิปในชุดนี้ ฉันก็มาถ่าย คลิป ให้สหายได้ชมกัน ก็ไม่ได้ ไปถ่ายรถไฟกันมาตั้งนานแล้ว ฉันก็มีโอกาส ที่จะมาทำบุญ และก็ได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับประเพณีสารทเดือน10ของชาวปากใต้ครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณที่ วัดปากมโลก หรือ วัดประดิษฐาราม อยู่ในหมู่ 6 อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็พามาชมบรรยากาศ ในการทำบุญสารทเดือน10หรือเรียกว่า ส่งตายายครับ เดี๋ยวเรา ไปดูภายในงานกัน ตอนนี้ เราก็อยู่ในภายในงาน วันสารทเดือน10ที่วัดปากมโลกครับ หรือวัดประดิษฐ์ นันทาราม ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ในอำเภอท่าศาลา นี่ก็จะเป็น บริเวณ ซุ้มขายของ ก็จะมีผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นจะมีซุ้มต่างๆ ซุ้มเกี่ยวกับ ทำบุญ ในวันสารทเดือน10ก็จะมี นักบุญประชาชนทั้งหลาย ที่ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็มาทำบุญกันที่วัดปากมโลนี้นะครับ ก็เป็นวันสารทเดือน10วันนี้ 12
เรียกว่าทำกันนี่ไม่เบื่อไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
ตุลาคม
ท่านใจว่าก็ทำกันกี่วันแค่นี้ก็
วันพฤหัสบดีก็เป็นวันดีวันนี้ก็
ย่างน้อย3 วัน
ทำกันก็ไม่กี่วัดครับ
3 วันวันนั้นวันที่29 ก็ทำไปที่นึงแล้ว
แล้วพรุ่งนี้ ก็จะมีอีกที่วัดสวนหมากและวัดป่า
รับตายายบรรพชน ทำรับตายายบรรพชนไปแล้ว
หลายวัดเลยนะครับพรุ่งนี้แล้วก็วันที่
นี้วันนี้วัน เรามา ส่งกันแล้วว่าเตรียมการส่
15 ค่ำ วันที่
งตั้งแต่วันนี้วัน
14 ก็จะหลายวัด
13 กำ
ทั่ว
ต่อเจ้า 14กำสุดท้าย 15กำ
นครศรีธรรมราชเลยครับวันส่งตายายหรือวันศาสตร์เดือน 10นี่ก็จะเป็น
วันที่
บริเวณ
14ก็มาส่งกัน
งาน
มาส่งกันส่ง
ตรงนู้นก็จะเป็นศาลาโรงธรรมที่เพิ่งสร้างเสร็จ
บรรพชน พ่อแม่ปู่ย่าตายาย การเมื่อนั้นเดี๋ยวเราไปส่งบางที
ก็
คนที่
ฉันก็มีโอกาส
เคยไปส่ง
ที่จะมาถ่ายทำ
ลูกส่งล้านส่งปัดพวก
ให้สหายได้ชมกันครับ
บางที
เดี๋ยวเราก็เดินชมงานกันไปเรื่อยๆ
ลูกไปเรียนหนังสือไปกรุงเทพไป
นี้เราก็มาอยู่กับ
ที่ต่างจังหวัด15 กำ
ซุ้ม ในการทำบุญ
แรก15 กำ
เพื่อที่จะ
วันสุดท้าย
ส่งตายาย
ในเข้าเดือน10นี่แก
อีกสักครู่ก็จะมี
ได้ทำกันประเพณี
พิธีกรรม
นี่เรา
ต่างๆ ของทาง
ได้มารวมกิจกรรมกันน่าชื่นใจโยม
พระพุทธศาสนา
น่าชื่นใจ
เกี่ยวกับ
วัดปากโลกเป็นวัดเก่าแก่
บางสกุล หรือเรียกว่าส่งตายายให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ
เราลำลึกนึกถึงพระอาจารย์บิน พระ อาจารย์บิน
นี่ก็จะเป็น
นี่เจริญพรโยมเจริญพร
ซุ้ม ฉันก็ไม่แน่ใจว่า น่าจะเป็น
อาตมานี่ มาจากวัดพ่อตันหลวง
ซุ้มเกี่ยวกับ ทำบุญ ให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว
พ่อตันหลวงนี่คนรุ่นเก่าเมื่อกับพ่อตันหลวง
แล้วก็จะมี
พ่อตันหลวง
เกี่ยวกับ ทอดกฐิน ก็จะมี
หรือว่าพระครูวิริยานุศาสตร์
พุ่มต่างๆมาตั้งไว้ครับ
พระครูวิริยานุศาสตร์ จากวัดหลวง
ตอนนี้ก็จะมี
นี่เรียกว่าครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆเราก็มา
ชาวบ้านนักบุญ ทั้งหลาย มาจากทั่วสารทิศ
รวมบุญรวมกุศลกัน
ก็มานั่งพักผ่อนเพื่อที่จะ
นั่งไว้โยมนะนั่งกันไว้ข้างใน
รอพิธี
ไว้ข้างใน
สวดบังสกุลหรือ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
พิธีตักบาตร ก็อีกไม่นานนะครับ
ท่าน เจ้าวัดนี่ท่าน
นี่ก็จะเป็น
ให้
ภาพรวม
เรียกว่าใช้ธรรมศาสตร์
หยิบยกนำมาให้สหายได้ชมกันครับเกี่ยวกับ
บนเพดานมีไม้
งานบุญเดือน 10ของทางภาคใต้
ฟ้าไม้
จังหวัดนครศรีธรรมราชที่เราเห็น
พระดูนันทาราม
เขาเรียกว่า
วัด
ลานชิงเปรต
ปากโลกมีฐานดูแลเอง
ก็จะมี
วัดบาวดี
ชาวบ้านนักบุญทั้งหลายก็จะเอาศาสตร์
บาวดีก็ให้ลูกศิษย์
เพื่อที่จะเอามาตั้ง
ไปดูแล วัดโบราณ
ในการชิงเปรต
ก็ให้ลูกศิษย์
ก็อีกไม่นานนี้ครับ
เลขาไปดูแล
แต่ฉัน
นี่วัดที่อยู่ในเขตการปกครอง
ก็ไม่น่าจะถ่ายถึงในพิธีตรงนั้นได้
ทางการดูแลหัวตึง
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปถ่าย
เรียกว่า คนรุ่นใหม่
ที่วัดอื่นอีกในวันพรุ่งนี้ครับ
ในระบบการปกครอง
ก็คือวัดสวนหมาก
แบบ เรียกว่า
ตอนนี้ก็มีสื่อต่างๆก็มานำเสนอ เกี่ยวกับ งานบุญเดือนสิบของทางภาคใต้
มา การเนี้ยมี
ฉันก็เห็น สื่อ
ดูแลนะ ช่วยกัน
ช่องหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ขอเอ่ยนามนะครับ เขาก็มาทำเกี่ยวกับ
ดีทำทุกตอนเนี่ยทำ
งานบุญเดือนสิบตามสถานที่ต่างๆเช่นกัน
ไม่ความมาข้อนั้น
นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมหยิบยกนำมาให้สหายได้ชมกันครับ
ครับได้นะ อย่าดู
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ศาลาโรงธรรมหรือศาลาการประเรียนที่ชาวบ้าน
ไม่วุ่นวาย
จะยก สิ่งของต่างๆมานำถวายวัดหรือ เกี่ยวกับ ทำบุญวันศาสตร์เดือนสิบ ก็จะมีพวก ลาลองกองลังสาด ผลไม้ แล้วก็จะมีข้าวเกรียบ ต่างๆที่นำมา ถวายพระ แล้วก็ส่งไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เอาไว้เดี๋ยวที่วัดสวนหมากฉันก็จะ เล่า ประวัติศาสตร์และ ความเป็นมาของ วันศาสตร์เดือนสิบว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ นี่ก็จะเป็น บริเวณ นักบุญทั้งหลายผู้คนทั้งหลายที่วัดปากโมหรือวัดประดิษฐารามแห่งนี้ ก็จะมี มากมายเลยครับ
เหมือนกับสากซบ ยาซาลูกเศรษฐี ก็กลับไปบ้านวันนั้นดึกๆก็ ไม่นอนเลยไม่ก้าวเลยบ้าน การตัดสินใจออกเดินถอดหนอนที่นี่ไม่ขัดข้องหนอเธอจงเข้ามาเถิด
ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ
นี่เหมือนกับศาลาพอตันกลิ้นมาเนี่ย
งานบุญวันศาสตร์เดือนสิบ หยิบยกนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมหยิบยกนำมาให้สหายได้ชมกัน
ไม่วุ่นวายก็บวชในพระพุทธศาสนา ก็กลายเป็นสาวก
ใน
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
วัดปากโมแห่งนี้นะครับ
ในยุคสมัยตอน
หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัย
ยะสะพระยะสะอติมาของยะสะ
ให้กับฉันด้วย เพราะว่าช่องของฉัน
ที่ได้ไปพบกับความ
ได้ทำเกี่ยวกับประเพณีต่างๆให้สหายได้ชมกันด้วยนะครับ
ร่มเย็นความไม่วุ่นวาย นี่เหมือนที่พวกเรามากันเนี่ย
ไม่ใช่ว่าแต่
มาอยู่ในศาลาคนเป็นร้อย
รถไฟอย่างเดียว นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวม
แต่ไม่วุ่นวาย ไม่วุ่นวาย
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ฉันก็จะเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
บางคนก็นั่งสมาธิ
วันศาสตร์เดือนสิบ
รำลึกนึกถึง
ให้สหายได้รับชมรับฟังกันครับ
พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย
สำหรับคลิปนี้
บรรพชน
ที่วัดปากโมกฉันก็
ส่งกระแสจิตไปว่าบุญกุศล
ขอเอาไว้เพียงเท่านี้
ที่เราทำในวันนี้
พบกันใหม่ ที่วัดสวนหมากในวันพรุ่งนี้
ให้ถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ได้รับ และเที่ยง เราก็ไม่มากและอยู่กัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องฉันด้วย
เราพูดเราคุยเนี่ยท่าน
ฝากทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟไปชมช่องเขาได้มีหลากหลายคลิปมีคลิปทุกวันให้ชม
อาจารย์ภัทรชัยว่าแกชอบว่ามาปรากโม มาไม่เบื่อมาได้ทุกที่พอรู้ว่ามีงานบุญไร
ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่มีการเลิกลา กับเทศกาลงานบุญศาสตร์เดือนสิบของภาคใต้ ที่วัดปากโมหรือวัดประดิษฐ์ชัยธาราม ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าอิ่มอกอิ่มบุญกัน ประชาชนนักบุญชาวบ้านต่างคนต่างก็กลับบ้านกันครับ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมครับที่วัดสวนหมาก ผมก็จะ ถ่ายคลิป ในแนวประเพณีแบบนี้ให้สหายได้ชมกันอีกนะครับ แล้วก็ยังมีวันที่ 14 ที่ วัดโบราณสถานก็คือวัดโมกลาน ก็จะถ่ายทำคลิปกับประเพณี สารทเดือน10ของภาคใต้ ก็จะเก็บ บรรยากาศนำมาให้สหายได้ชมกันครับสำหรับ คลิปกับบรรยากาศที่ปากหมุนี้ ฉันก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องฉันด้วย ฝากทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟไปชมช่องเขาได้ มีหลากหลายคลิป มีคลิปทุกวันให้ชม ขอบคุณสายทุกท่านที่ติดตามนะครับแม่ตอนที่ชิงเป็ดเมื่อสักครู่ แม่ฉันเอาไม่ทันจริงว่าจะถ่ายคลิปตอนชิงเป็ดหน่อย โอ้เละเทะหมดเลยกล้องเกิ้ง <laughs> ไปก่อนนะครับ